ย้อนกลับไปเมื่อ 60 ปีก่อนนะครับ บ้านเก่านั้นคือจุดเริ่มต้นของงานโบราณคดีอย่างสากลเป็นครั้งแรกของประเทศไทย โครงกระดูกมนุษย์มองโกลอยก่อนประวัติศาสตร์ก็ถูกค้นพบที่นี่เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการจุดประกายให้กับวงการโบราณคดีไทยให้มีความตื่นตัว และทำงานอย่างเป็นระบบสากลมากยิ่งขึ้น จากวันนั้นนะครับเราได้มีการวิเคราะห์ศึกษาและขยายพื้นที่สำรวจทำให้ได้ข้อมูลสำคัญมากมาย และสามารถนำมาตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
Before the Thai-Danish expedition had undertaken a complete survey, as complete as it was possible by that time. After that, Dr. Van Heekeren, during that survey, we found a lot of sites, and in early December, Dr. Van Heekeren and I were sitting in a small room and pre-registering all the finds and making our recommendations to the Thai-Danish committee that two sites should be investigated more thoroughly, the one being Tham Phra Sayok and the other Bang site in Ban Khao. We found the first two burials and uncovered them completely, and we found the foot end of four other burials. So I had the hell of a job by that time, 1961, to get an iron board down to the site so that we could gradually undercut one grave and the other grave, gradually pushing the iron plate underneath, building a wooden case around it, and cutting a road through the jungle. We could get a truck, a crane down to lift them up. And they were taken complete to Copenhagen.
ตอนนั้นคุณวิทยาเป็นคนเอาเข้าไปแล้วก็สร้างเป็นเริงคุมเอาไว้นี่ช่วงหน้าฝนเนี่ยที่นั่นมันลมแรงเพราะลมน้ำฝนน้ำมันเข้าไปเต็มหลุมผมก็ยังเคยบอก คุณวิทยาไปเสร็จแล้วแกก็ไปไหนก็ไม่ได้ทำต่อเลย ผมก็ยังบอกให้ที่มันไม่ตีรั้ว สามด้านแล้ว ตีกันลมกันฝนเอาไว้หน่อย เราก็ไม่ได้ทำอะไรก็ปล่อยปละละเลยทิ้งเลย ก็ยังนึกในใจว่ามันเป็นแหล่งโบราณคดียิ่งใหญ่อันนึงนะแล้วทำไมเรา ไม่ บูรณะไม่ทำกันให้มันเป็นล่ำเป็นสัน อย่างน้อยที่สุดก็มันเป็น อะไรเหมือนกับเป็นครูทางด้าน โบราณคดีปฏิบัติของประเทศไทย
การทำงานในครั้งนั้นเนี่ยได้เปิดข้อมูลทางโบราณคดีของพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยข้อมูลจากการศึกษาทางโบราณคดีในพื้นที่นี้ได้เผยแพร่ออกไปสู่โลกภายนอกนะคะทั้งนักวิชาการชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยก็ได้รับรู้ข้อมูลประวัติศาสตร์โบราณคดีในพื้นที่นี้แล้วก็ก่อให้เกิดกระแสความสนใจการศึกษาเรื่องราวทางโบราณคดีเนี่ยซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแควใหญ่หรือแควน้อยเท่านั้น แต่ว่ามันทำให้ดินแดนประเทศไทยเนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาคมโลกว่าเป็นดินแดนที่มันมีข้อมูลหลักฐานทางโบราณคดีเยอะทำให้ในระยะต่อมาเนี่ยมันก็เกิดกระแสการเข้ามาศึกษาค้นคว้าทางโบราณคดีในบ้านเรามากขึ้นนะคะ ซึ่งผลจากการทำงานเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นภาพรวมพัฒนาการทางโบราณคดีของคนยุคแรกเริ่มในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำแควใหญ่และแควน้อยเนี่ยมีพัฒนาการมาสืบเนื่องยาวนานตั้งแต่ช่วงมนุษย์โฮมิเนียนณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่ออกมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นระลอกการอพยพของผู้คนเนี่ยที่เข้ามาในดินแดนประเทศไทยเนี่ยมีมาหลายระลอกแล้วก็หลายกลุ่มแล้วก็ไปหลายเส้นทาง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นักวิชาการก็ยังต้องค้นคว้าศึกษากันต่อไป เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถคลี่คลายเรื่องราวของบรรพบุรุษของเราที่เคยอยู่ในดินแดนประเทศไทยเนี่ยออกมาเป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้คนไทยเรารวมถึงนักวิชาการต่างชาติเนี่ยได้รับรู้เรื่องราวของบรรพชนคนไทยที่เคยอยู่ในดินแดนบ้านเรา
จากคำพูดที่ว่าสยามนั้นเป็นดินแดนที่ไม่มีใครรู้จักด้านโบราณคดี แต่ในปัจจุบันนี้งานโบราณคดีของเรานั้นก้าวหน้าไปมากนะครับกรมศิลปากรนั้นได้ทำการขุดสำรวจและค้นพบแหล่งโบราณคดีทั่วทุกภูมิภาคของประเทศหลายร้อยแหล่งด้วยกัน ซึ่งบางแห่งนั้นก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเลยทีเดียว
หลังจากที่งานขุดค้นทางโบราณคดีเสร็จเนี่ยทางกรมศิลปากรก็ได้จัดสร้างพิพิธภัณฑ์ขึ้นก็คือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเก่านะครับโดยแนวคิดเรื่องของพิพิธภัณฑ์ในแหล่งหรือที่เรียกว่า site museum นะครับเพื่อที่จะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวกับโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในวัฒนธรรมบ้านเก่าในขณะเดียวกันนะครับระหว่างทางที่ผ่านมาเนี่ยในการศึกษาโบราณคดีในวัฒนธรรมบ้านเก่าเนี่ยเราก็ได้พบแหล่งข้างเคียงกับจุดเริ่มต้นของโบราณคดีบ้านเก่าเมื่อ 60 ปีที่แล้วแหล่งใหม่ที่พบเนี่ยก็เป็นแหล่งที่สำคัญนะครับเป็นแหล่ง ที่มีหลักฐานของยุคสมัยต่อมาก็คือสมัยสำริดและก็สมัยเหล็ก นะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่ต่อเนื่องจากวัฒนธรรมในสมัยหินใหม่ของวัฒนธรรมบ้านเก่านะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้พัฒนาต่อไปนะครับ ฉะนั้นเรื่องของงานโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในวัฒนธรรมบ้านเก่าและก็ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับก็คงยังเป็นเรื่องของ การศึกษาที่จะต้องดำเนินการต่อไปนะครับงานโบราณคดีคงจะไม่มีการหยุดยั้งนะครับยังมีหลักฐานซ่อนฝังอยู่อีกเยอะนะครับเมื่อมีการค้นพบใหม่มีหลักฐานใหม่มีการวิเคราะห์ตีความใหม่นะครับฉะนั้นพิพิธภัณฑ์สถานชาติบ้านเก่าและก็ในส่วนขยายที่จะเป็นลักษณะของ site museum เนี่ยก็คงจะเป็น station ของนักวิชาการนะครับทั้งของกรมศิลปากรสถาบันศึกษาหรือว่านักวิชาการของทั้งไทยของต่างประเทศนะครับที่จะใช้เป็นสถานที่ในการศึกษาค้นคว้าวิจัย งานโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในวัฒนธรรมบ้านเก่าและที่เกี่ยวข้องสืบต่อไปในอนาคตนะครับก็จะส่งผลประโยชน์นะครับต่อท้องถิ่นในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้สืบต่อมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจของชุมชนที่จะเกิดต่อไปนะครับ